ฮัลโหลวันหยุดนะคะทุกคน วันนี้ก็มีโปรแกรมเดินทางอีกแล้วค่ะ สามวันสองคืนที่หาดใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินนะคะ วันนี้เราไปกับสายการบินไทยสมายค่ะ สายการบินนี้นะคะฟรีน้ำหนักกระเป๋าทั้ง ยี่สิบ กิโลนะคะทุกคน วันนี้เรามากับน้องอาร์มแม่จอยแล้วก็น้องฟุกกี้นะคะ นี่เดินเข้า gate มาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะรอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ แล้วก็ออกเดินทางกันเลยค่ะ จุดหมายปลายทางของเราคือสนามบินหาดใหญ่นะคะนี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะเราก็ลงจากเครื่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋าค่ะ แล้วก็จะไปรอรถนะคะ ก็จะมีรถของทางโรงแรมที่เราจะไปพักนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะมารับนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองแล้วค่ะ ทุกคนร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนมากนะคะ ทุกคนอากาศดีค่ะ ท้องฟ้ากำลังสวยเลยนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่เขาก็จะพาเราไปส่งที่โรงแรมค่ะ วันนี้เราพักที่โรงแรมม่อนคำนะคะนี่ค่ะ ชื่ออาจจะดูเป็นภาคเหนือนะคะ แล้วก็จริงๆมันก็คือโรงแรมภาคเหนือแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ เป็นโรงแรมที่นักท่องเที่ยวนะคะ ชาวสิงคโปร์มาเลชอบแล้วก็นิยมมาพักกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนข้างในก็จะเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาหมดเลยได้กลิ่นไอความเป็นภาคเหนือมากๆเลยค่ะทุกคนที่สำคัญพนักงานนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ บริการดีคุยดีแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ คนพักเต็มแทบทุกห้องนะคะ แต่ว่าบรรยากาศเงียบสงบมากๆเลยค่ะ และนี่เราก็จะมาถึงห้องพักของเราแล้วนะคะ ห้อง หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะอันนี้บรรยากาศอ่ามาเจอน้องอาร์มพอดีกำลังเซลฟี่เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะบรรยากาศตกแต่งเป็นล้านนาทั้งหมดเลยค่ะ มีกระจกสีประดับประดานะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ เป็นไม้แล้วก็ดูสวยมากๆทุกคน แล้วก็เนี่ยอากาศดีบรรยากาศดีเดินเข้ามาคือแอร์ฉ่ำมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยู่ภาคใต้แต่ไม่อยากไปเที่ยวเหนือก็สามารถมาพักที่โรงแรมนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นเก็บกระเป๋าเราก็ออกมาทานข้าวค่ะ ร้านไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ ทุกคนอาหารอร่อยมากๆเลย แล้วก็พอตกค่ำนะคะ เดินมาหน้าโรงแรมนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีร้านมารีมานะนะคะ มานั่งชิลๆค่ะ แล้วก็ดึกสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อยากชิคอยากเก๋ต้องมาที่นี่นะคะ ร้านซาวหาดใหญ่ค่ะ ทุกคนดีเจคือดีมากนะคะ นักร้องคือดีไม่ไหวค่ะนี่นะคะ น้องน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็พนักงานที่นี่บอกเลยจอยม่วนบริการดีค่ะ แล้วกลับมานอนนะคะ แล้วก็อันนี้ตื่นมาก็คือบ่ายแล้วนะคะ ทุกคนก็มารีวิวสระว่ายน้ำกันนะคะ ที่นี่ก็จะมีบาร์ค็อกเทลนะคะ เป็นบาร์เครื่องดื่มกรุบกริบนั่งแช่น้ำแล้วก็ดื่มเบาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ถ่ายนั่นถ่ายนี้ไปนะคะ ทุกคนดิฉันเอาชุดว่ายน้ำมาเปลี่ยนสองชุดงงปะแล้วก็นี่นะคะช็อตสะบัดน้ำว้าวสวยไม่ไหวเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็ขึ้นห้องมานะคะ ก็มาที่อ่างอาบน้ำนะคะทุกคนคือก็ถ่ายไม่หยุดนะคะดิฉันนะคะ ก็คือเรามันเฟมัสอยู่แล้วนะคะ ขึ้นมาก็มาแช่น้ำอุ่นเล่นฟองนะคะ ทุกคนคือดีมากๆ แล้วก็นอนหลับค่ะตื่นเช้ามานะคะ ก็ที่นี่นะคะทุกคนคือดีมากๆเลยอาหารเช้ามีตั้งแต่หกโมงจนถึงบ่ายโมงเลยนะคนกินกันแบบจุกๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะครบแล้วนะคะสามวันของเรานะคะเราก็จะกลับแล้วนี่นะคะ มาทักทายเจ้าของโรงแรมนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็พี่คนขับรถก็จะพาเรามาส่งที่สนามบินหาดใหญ่ค่ะ เตรียมตัวกลับกทมกันนะคะ อยากจะบอกว่าหาดใหญ่ไม่เงียบไม่เหงาทุกคนใครที่ชอบความแบบทุกสิ่งทุกอย่างมีครบนะคะ ที่หาดใหญ่นะคะแกร็บเกิบคือสบายมากนะคะ เรียกได้ทั้งคืนนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย